โดนครับโดนแล้ว โดนครับโดนแล้ว โดนครับโอ้โหหลุดเลยครับผม <sighs> ตามมานะครับ โดนเลยอุ้ยโอ้โห ซัพพอร์ตไปหน่อยครับ ตอนนี้เขื่อนภูมิพลเร่งระบายน้ำอย่างเยอะเลยนะครับผม ปริมาณ30ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันนะครับเดี๋ยวยังไงเราไปตกปลาช่อนกันดีกว่าเดี๋ยวเอาเรือคายักไปกันดีกว่านะครับไปสวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะผมกับทริปตกปลานะครับวันนี้เป็นการตกปลาที่อ่างเก็บน้ำนะครับเพื่อมาตามล่าหาปลาช่อนกันคือยังไงเราลองไปตกดูนะครับได้ไม่ได้ยังไงฝากติดตามชมผลงานด้วยนะครับไปเราไปลุยกันเลย จิบไกลมาก ไม่ถึงอ่ะน่าจะถึงอยู่มั้งครับ โดนครับโดนแล้ว โอ้ทอนสวยๆนะครับผม กัดเอ็กซ์ต้านะครับผมของค่ายเต็มคำนะครับโอ้ตัวนี้ไซส์ใหญ่นะครับ ผมไม่มีสวิงด้วย เดี๋ยวนะ รับทุเลนะโอ้ยตัวนี้ไซส์ยาวนะครับผม นี่ไซส์เราโอ้โห โลกว่านะครับไซส์นี้ โอเคยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายรูปก่อนนะ มีแต่ gripper เล็กนะผม มีแต่อุปกรณ์เล็กนะครับโอเคได้นะครับ1แต้มนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของผมด้วยนะครับเหยื่อเอ็กซ์ต้าของเต็มคำนะครับแล้วก็สายซูเปอร์เอ็กซ์เพรสนะครับของค่ายเต็มคำด้วยนะครับ ปลาช่อนไซส์นี้เลยครับผมโลกว่านะครับเกือบถึง มีประมาณโล3ได้ไหมครับตัวนี้ โอเคผมขออนุญาตเก็บก่อนนะไปเราลุยต่อนะนี่มีปลาช่อนติดเบ็ดอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ดูเลยครับผม ดูเลยครับ อีก1แต้มครับผม โอ้โห โอ้นี่เกี่ยวคางครับเดี๋ยวผมยกขึ้นเลยนะฮึบ โอเค อีกหนึ่งแต้มครับผม เหยื่อเดิมนะครับเอ็กซ์ต้านะครับบายเต็มคำครับผมตัวนี้ปลาฟาวอุ้ย ปลาฟาวนะครับ เกี่ยวนอกมาแต่ว่า ตะขอคมมากครับ แค่โฉบก็ติดแหละ แข็งและคมนี่ครับเกี่ยวใต้คางมาโอเคเดี๋ยวเราเก็บนะครับ ขออนุญาตเก็บอีก โดนนะครับโอ้โห ส่งนิดๆครับตัวเล็กๆส่งนิดๆครับผม แต้มที่3เรามาแล้ว ไซส์ปลาเกลือนะครับ คันมันนุ่มเนียมไปหน่อยนะครับปกติผมใช้แต่คันแข็งๆนะฮะ อีกหนึ่งแต้มนะครับกัดเหมือนเดิมนะครับ3แต้มกัดเอ็กซ์ต้าเหมือนเดิมเลย3ตัวเลย โดนครับโดนแล้วครับ โอ้โหตัวใหญ่นะครับผม บักคักครับตัวนี้ ตามกัดค่อนข้างโหดเลยนะฮะ เดี๋ยวจะส่งเข้าไปในมุมครับผม โอ้โห เปียกเลยฮะ คันก็อ่อนนะฮะโอเค อุ้ยตัวเกือบไต่ตัวแรกเลยฮะอุ้ย โอเคผมขอถ่ายรูปก่อนนะฮะ ช่วงนี้ก็มีเวลามาตกแล้วนะครับเพราะว่า แม่น้ำปิง น้ำค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ขุ่นด้วย เดี๋ยวผมพายออกไปก่อนนะครับ กัดเอ็กต้านะครับ ผมลืมบอกไปนะครับกิฟตัวนี้ก็ยังเป็นของค่ายเต็มคำด้วยนะครับ เป็นกิฟเบอร์1นะครับ ลักคักเลยครับตัวนี้ โอเค ตัวนี้น่าจะตัวใหญ่กว่าตัวแรกนะฮะ ตัวแรกมันดูผอมๆเลยนะครับ โอ้ ตามไหมครับตามไหมครับตามไหมครับ โอ้เลยอุ้ยโอ้ สับโหดไปหน่อยครับ ขอโทษขอโทษสับโหดไปหน่อย อยู่ระยะใกล้ด้วย โอเคได้อีกแต้มหนึ่งนะฮะ เอ็กซ์ต้าเหมือนเดิมนะครับ5แต้มแล้วนะครับผมเหยื่อตัวเดียว เดี๋ยวผมพายออกข้างนอกก่อน มาถึงจุดสิ้นสุดของทริปแล้วนะครับ วันนี้ผมได้ปลาช่อนประมาณ 5-6 ตัวเนี่ยเดี๋ยวยังไงเราขึ้นไปนับข้างบนกันนะครับมีปล่อยไป1ตัวแล้วก็หลุดประมาณ3ตัวนะครับเสียดายครับมีหลุดตัวหนึ่งตัวใหญ่นะครับ พลาดที่ผมเองครับไม่ได้ดูท่อกันสวะครับพอดีท่อกันสวะมันย่นลงมาครับทำให้กาดไม่เปิดพลาดโอกาสไปเลยนะครับไปสรุปยอดข้างบนอีกทีนะครับไปเราไปนับยอดนับปลากันนะครับว่ามีกี่ตัวกันสรุปผลวันนี้นะครับได้ปลาช่อนมา7ตัวนะครับแล้วก็ปล่อยไป1ตัว แต่เป็นตัวเล็กแล้วก็ผอมนะครับแล้วก็หลุดไป3ตัวนะครับเหยื่อที่ผมใช้นะครับเป็นเหยื่อเอ็กต้านะครับ 3.5 เซนนะครับผมตัวเดียวเลยนะครับ แล้วก็รอกที่ใช้เป็นรอกสตีทไดว่านะครับคันเป็นคันไดว่าเหมือนกันนะครับ คันเวท6-14นะครับสนุกสนุกนะครับวันนี้